วันนี้เราได้มาเดิน ดู สวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ทางเข้าจ้ะทางเข้า ทางเข้าดูสวนต้นไม้ร่มรื่น ทางเข้าไปดูต้นไม้จ้ามีแต่ต้นไม้ ใหญ่ๆร่มรื่น มากเลยจ้าต้นไม้ใหญ่มากเลยค่ะต้นไม้ก็ปลูกมาหลายๆปีแล้ว เดิน พาไปชมต้นไม้ใหญ่ๆจ้า ต้นนี้ใหญ่มากเลยค่ะต้น ร่มรื่นชื่นมี วันหยุดเขาก็มาดู สวนกันนะคะนี่ถ่ายรูปดู สวนวินเดอร์ สวนเดินต้นเที่ยวเดินดูต้นไม้ นี่สัญลักษณ์ เสา ธง พากันเดินชมต้นไม้ค่ะทุกคน หญ้า สดชื่นมากเลยนะคะหญ้า ต้นไม้ก็สดชื่น
โอ้ย
ร่มรื่น บรรยากาศดีมากเลยนะคะ บรรยากาศสดชื่นรื่นรมมากเลยกันนะ มีแต่ต้นไม้นะคะ หญ้า เขียวชอุ่มเลยค่ะทุกคน มีหญ้าเขียวมากเลยค่ะ ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มเลยจ้า มีแต่ต้นไม้ ส่วนต้นไม้นะมีแต่ต้นไม้นะคะ พามาชม สวนภาค สวนเดินเที่ยวสวนเดิน ร่มรื่น บรรยากาศดีนะจ๊ะต้นไม้เยอะมากเลยต้นไม้มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน มารับชมด้วยกันนะคะนี่ต้นคริสต์มาส ตอนนี้เวลาฝนตกใบไม้ก็ขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ ใบไม้เยอะมากเลย หญ้าก็เขียวชอุ่มสดชื่น เขียวชอุ่มมากเลยนะดูต้นไม้มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆหลายปีพันปีเลยนะคะที่เขาปลูกไว้ ให้มารับชมแล้วก็เดินมีคนมาเดิน พักผ่อนเดินออกกำลังกาย ต้นไม้ใหญ่ มากๆเลย ใหญ่เยอะมากเลย ต้นไม้เยอะเหลือเกินจ้า